สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับผมกลับมาเจอเช่นเคยข่าวสารเชลซีและข่าวการฟุตบอลแบบนี้นะครับวันนี้มีอัปเดตนะเรื่องของอนาคตเอนโซมาเลสกานะครับผมว่าสุดท้ายเนี่ยจะไปเป็นตัวตายตัวแทนของเป๊ปกวาร์ดิโอลาจริงหรือเปล่าคลิปนี้มีคำตอบนะครับผมแล้วก็พี่ใหญ่เตียโกซิลวานะที่มีข่าวว่าจะเป็น free agent อยู่เนี่ยคนหนึ่งที่ออกมาพูดถึงเลยนะครับผมนั่นก็คือจอห์นเทอร์รี่นะอดีตตำนานของเชลซีนะครับผมอดีตกัปตันของเชลซีนะก็มีการบอกว่าอยากจะให้กลับมาร่วมทีมใจจะขาดแล้วด้วยเหมือนกันนะแล้วก็ล่าสุดเชลซีเพิ่งโดนปฏิเสธนะครับผมในการซื้อกองหน้าดาวรุ่งของแซงเอเตียงไปด้วยนะอันนี้หาวันนี้จะเป็นไงเดี๋ยวไปเริ่มฟังกันเลยแล้วกันนะครับผมอ่ะไป ไปเริ่มกันที่อันนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมเออกอดกันกลมเลยชิบหาย <laughs> อันนี้เนี่ยรายงานจากเดวิดออนสตีนของ Athletic ยู เค นะครับผมมีการบอกว่าฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยกำลังจับตาเอนโซมาเลสกาอย่างจริงจังในฐานะแคนดิเดตอันดับต้นๆหากเป๊ปกวาร์ดิโอลาอำลาจากทีมไปในช่วงฤดูกาลหน้านะท่ามกลางกระแสคาดการณ์เนี่ยว่าจะเป็นปีสุดท้ายของกุนซือชาวสเปนิชนะครับผมแม้ว่าเขาเนี่ยจะมีสัญญาจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด นะโดยซิตี้เนี่ยได้เริ่มวางแผนสำรองไว้แล้วนะและมาเลสกาเนี่ยเป็นที่รู้จักกันดีในสโมสรนะจากการที่เคยร่วมงานกันทั้งระดับเยาวชนทีมชุดใหญ่นะครับผมขณะที่ฝั่งเชลซีเนี่ย การตกเป็นข่าวนี้เนี่ยยังเพิ่มคำถามต่ออนาคตของเขานะหลังจากมีประเด็น สี่สิบแปด ชั่วโมงที่แย่ที่สุดภายในสโมสรแม้ว่าผลงานโดยรวมเนี่ยจะพาทีมจบอันดับที่สี่แล้วก็คว้าตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรวมถึงได้แชมป์สโมสรโลกแล้วก็คอนเฟอเรนซ์ลีกด้วยนะโดยความสนใจจากซิตี้เนี่ยจะทดสอบว่าเชลซีเนี่ยต้องการจะรั้งตัวเขาไว้มากแค่ไหนท่ามกลางโครงสร้างของสโมสรที่เตรียมพร้อมต่อการเปลี่ยนแปลงของโค้ชนะขณะเดียวกันหากกวาร์ดิโอลาอำลาแมนซิตี้ไปนะการหาผู้สืบทอดจะเป็นภารกิจใหญ่เลยนะหลังยุคแห่งความสำเร็จของสโมสรและมาเลสกาเนี่ยถูกมองว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่เหมาะสมสำหรับการมาเปิดบทใหม่ด้วยเหมือนกันเอออ่ะทีนี้ พอมาเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับผมพูดใน YouTube ของตัวเองนะมีการบอกว่าเชลซีเนี่ย ไม่ได้เตรียมจะเปลี่ยนผู้จัดการทีมนะแม้ว่าจะมีการเชื่อมโยงระหว่างเอนโซมาเลสกานะครับผมอาจจะย้ายไปที่แมนซิตี้และเชลซีเนี่ยชื่นชมผลงานของมาเลสกามาโดยตลอดนะและให้คุณค่ากับโค้ชคนอื่นด้วยนะครับผมเช่นเลียมโรซีเนียนะซึ่งกำลังทำผลงานได้ดีกับสตราสบูร์กภายใต้ในเครือของบูโคแต่ในเวลานี้ไม่มีแผนที่จะเปลี่ยนตัวมาเลสกานะและมาเลสกาเนี่ยยังคงโฟกัสกับบทบาทของตัวเองที่เชลซีอย่างเต็มที่และการพูดถึงอนาคตของเขาในตอนนี้เป็นเพียงการคาดเดาเท่านั้นสถานการณ์เนี่ยจะถูกติดตามต่อไปในช่วงหลายเดือนข้างหน้านะและสำหรับตอนนี้เชลซียังพอใจกับผลงานของมาเลสกาและไม่มีแผนเร่งด่วนในการปรับโครงสร้างในตำแหน่งกุนซือด้วยเหมือนกัน อันนี้ถ้ามีเพิ่มเติมนะจากนักข่าวคนหนึ่งก็คือแบบเอ้ยหลักๆเลยอ่ะถ้าใครจะมาดึงฝั่งของมาเลสกาไปอ่ะถ้าเชลซีไม่ได้ปลดอ่ะโอ้โหจะต้องจ่ายจ่ายค่าชดเชยบานเลยด้วยเหมือนกันนะครับผมแล้วก็มีคนจับประเด็นว่าเนี่ยแหละไอการที่จะเปลี่ยนเปลี่ยนเอเย่นมาเป็นจอร์จเมนเดสเนี่ยก็เพื่อมาอะไรประมาณอย่างเงี้ยเพื่อแบบกดดันสโมสรถ้าไม่ไหวก็ตัดสินใจแยกทางกันฝั่งของมาเลสกาจะได้มีทีมใหม่ที่จะเข้ามาติดต่อแล้วก็ย้ายไปคุมทีมอะไรประมาณนี้ด้วยเหมือนกันอ่ะเพราะฉะนั้นมันมองได้หลายด้านมากๆนะครับผมแต่ถ้าณตอนนี้พูดถึงความเป็นจริงเป๊ปยังอยู่กับแมนซิตี้แล้วก็มาเลสกาก็ยังผลงานดีกับเชลซีแล้วก็สัญญาก็เพิ่งต่อกันไปยังเหลือกันอีกยาวๆเลยเพราะฉะนั้น ไม่น่าจะมีเรื่องอะไรที่จะแบบมาเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในตอนนี้ไม่น่าจะเป็นแบบนั้นนะแต่หลังจบฤดูกาลอ่ะเดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกทีหนึ่งเรื่องของสถานการณ์ต่างๆของเอนโซมาเลสกานะครับ โอเคจากความคลุมเครือผ่านไปนะฝั่งของกุนซือนะครับผมทีนี้ไปพูดถึงความคลุมเครือของนักเตะกันหน่อยนะอ่ะอันนี้รายงานจากเกมเกมไบลี่นะครับผมของทีมทอล์กนะมีการพูดถึงอนาคตของเตียโกซิลบาหลังจากที่แยกทางกับฟูมิเนเซ่นะครับผมเตียโกซิลบาเนี่ยกองหลักระดับตำนานของเชลซีถูกเสนอชื่อให้กับหลายสโมสรในพรีเมียร์ลีกนะรวมถึงเชลซีหลังเพิ่งแยกทางกับฟูมิเนเซ่เป็นครั้งที่สามนะแล้วก็เปิดกว้างต่อการกลับไปเล่นที่ยุโรปโดยเป้าหมายหลักของแข้งวัยสี่สิบเอ็ดปีเนี่ยคือการรักษาความฟิตและมีโอกาสลุ้นติดทีมชาติบราซิลไปลุยศึกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหกซึ่งคาร์โล อันเชลอตติเนี่ยถูกระบุว่ายังเปิดรับแนวคิดของการเรียกเขาเนี่ยกลับมาแม้ว่าซิลบาเนี่ยจะอำลาทีมชาติไปในปี สองพันยี่สิบสอง นะ ส่วนครอบครัวของเขาเนี่ยยังคงอาศัยอยู่ในลอนดอนนะเนื่องจากว่าลูกชายทั้งสองคนเนี่ยอยู่ในอะคาเดมี่ของเชลซีทำให้การกลับไปสู่ลอนดอนเนี่ยเป็นตัวเลือกในอุดมคติเลยนอกเหนือจากเชลซีแล้วเนี่ยสโมสรอย่างคริสตัลพาเลซฟูแล่มและก็เวสต์แฮมเนี่ยก็ได้รับทราบถึงความพร้อมของเขาเช่นกันแม้ว่ายังไม่มีข้อเสนออย่างเป็นทางการนะแต่ก็มีการติดต่อผ่านเอเย่นต์และก็ตัวกลางหลายรายซิลวาเนี่ยพร้อมจะเซ็นสัญญาระยะสั้นนะและต้องการโอกาสลงสนามทันทีหลังจากลงเล่นให้ฟูมิเนเซ่ไปมากกว่าสามสิบนัดในฤดูกาลล่าสุดซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้หลายทีมเนี่ยยังให้ความสนใจในตัวเขาอย่างจริงจังด้วยนะ คือเอาจริงๆสี่สิบเอ็ดก็ยังบอกยังยังสี่สิบเอ็ดแต่ถ้าสมมติว่า ย้ายมาย้ายย้ายกลับมาแล้วก็ไม่ได้ลงเยอะแต่เป็นแบบตัวกลางตัวเชื่อมอะไรต่างๆระหว่างสโมสรระหว่างกุนซือระหว่างระหว่างนักเตะอะไรประมาณนี้เออก็อาจจะทำหน้าที่แบบนั้นนะแล้วก็ในระหว่างนั้นก็อาจจะดูลูกชายทั้งสองคนไปด้วยนะอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูกันแล้วกันนะครับผมว่าสุดท้ายเนี่ยพี่ใหญ่จะได้กลับมาร่วมทีมเชลซีหรือเปล่าแต่ตอนนี้เชลซีอาจจะมีพิจารณาอยู่ด้วยก็ได้เพราะฉะนั้นรอติดตามกันต่อไปนะครับ โอเคส่วนข่าวต่อไปนะครับผมก็ยังอยู่กับฝั่งของเตียโกซิลบานะแต่เป็นความเห็นของจอห์นเทอร์รี่นะครับผมพูดใน TikTok พูดในพูดในพูดในสื่อของตัวเองนะครับผมช่วงนี้ก็ให้ความเห็นบ่อยนะในโซเชียลของตัวเองสำหรับจอห์นเทอร์รี่นะครับผมก็มีการพูดถึงนะว่าอยากจะให้เตียโกซิลบาเนี่ยกลับมามากๆเลยนะครับผมอ่ะเทอร์รี่เนี่ยพูดว่ายังไงเขาบอกว่า โหมันอาจจะคล้ายกับบทบาทของผมเนี่ยสมัยที่อยู่กับคอนเต้ในปี สองพันสิบเจ็ด นะแล้วตอนนั้นเนี่ยเราก็คว้าแชมป์ลีกนะซึ่งตอนนี้เตียโกซิลบาพร้อมแล้วนะฟังผมดีๆคนที่มีประสบการณ์สูงมากๆคนที่มีความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยมกับสโมสรฟุตบอลของเราลูกทั้งสองคนของเขานะอยู่กับอะคาเดมี่ของเราไม่มีข้อสงสัยเลยว่าเขาเนี่ยต้องการจะกลับมาที่ลอนดอนอยู่กับครอบครัวในช่วงคริสต์มาสผมเนี่ยอยากเห็นผู้ชายคนนี้กลับมาที่สโมสรของเราเล่นเคียงข้างกับนักเตะกลุ่มนี้จริงๆผมไม่ได้บอกนะว่าเขาจะต้องลงเล่นทุกสัปดาห์แต่แค่ประสบการณ์ที่เขาสามารถมอบให้เนี่ยและการได้เล่นร่วมกับน้องๆเนี่ยคนแบบนี้เนี่ยมันมีค่ามากๆ ผมเองตอนนั้นเนี่ยก็ไม่ได้ลงสนามเยอะนะแต่มีบทบาทในทีมนะเป็นตัวกลางระหว่างนักเตะผู้จัดการทีมเจ้าของสโมสรมีประสบการณ์ที่รู้ว่าในบางช่วงไม่ว่าจะเป็นช่วงที่ยากลำบากนะหรือช่วงที่ทุกอย่างกำลังไปได้ดีควรจะพูดอะไรควรจะสื่อสารแบบไหนและเขาเนี่ยก็มีสิ่งนั้นอยู่ด้วยเหมือนกันดังนั้นเตียโกซิลบาการกลับมาที่เชลซีเนี่ยน่าจะทำให้ทุกคนมีความสุขมากนะรวมถึงตัวผมด้วยใครจะรู้ผมแค่โยนไอเดียนี้ออกไปเตียโกเรารักคุณนะเอออ่ะก็โยนไปแบบนี้โยนไปแบบนี้ก็ เดี๋ยวรอดูว่ามันจะไปเสียงของเทอร์รี่อ่ะมันจะไปถึงฝ่ายบริหารหรือเปล่าแล้วจะมีการพิจารณาอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับผมตอนแรกก็คิดว่าเอ้ยถ้าพี่ใหญ่กลับมาเนี่ยอาจจะกลับมาในฐานะแบบสตาฟโค้ชกุนซืออะไรหรือเปล่านะครับผมอ่ะแต่กลายเป็นว่าถ้ามีโอกาสกลับมากลับมาเร็วกว่านั้นด้วยนะอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูกันแล้วกันนะครับผมว่าสุดท้ายพี่ใหญ่เตียโกซิลวาจะได้กลับมาร่วมทีมเชลซีหรือเปล่านะครับ โอเคก่อนจะไปที่สองข่าวสุดท้ายนะครับผมใครที่ฟังตอนนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับฝากไปด้วยนะโอเคข่าวต่อไปนะครับผมก็เป็นรายงานจากเลอกิฟต์นะครับผมโดยเบอร์นาร์ดลียงนะครับผมมีการบอกว่าเชลซีเนี่ยถูกปฏิเสธข้อเสนอจำนวนแปดล้านยูโรในการซื้อคนในรูปนะครับผมนั่นก็คือจีเลียงเอเกซองนะครับผมกองหน้าดาวรุ่งวัยสิบเจ็ดปีของแซงเอเตียงนะแม้ว่าแซงเอเตียงเนี่ยจะตกชั้นลงไปเล่นในลีกเดิมนะครับผมแต่สโมสรเนี่ยยังไม่ต้องการจะขายดาวรุ่งตัวท็อปของทีมออกไปรวมถึงว่าเอเกซองนะครับผมตอนนี้เนี่ยถูกมองว่าเป็นหนึ่งในนักเตะพรสวรรค์ที่โดดเด่นที่สุดของสโมสรด้วย รายงานเนี่ยระบุว่าเชลซีเนี่ยได้ขยับตัวเลขประเมินค่าตัวของดาวรุ่งคนนี้เนี่ยไปอยู่ที่ประมาณ สิบสองจุดห้า ล้านยูโรนะซึ่งเป็นจำนวนที่อาจจะถูกตอบรับได้ท่ามกลางความสนใจในระดับสูงนะทีนี้มีทั้งอาร์เซนอลและก็เบรนท์ฟอร์ดที่ถูกระบุว่ากำลังติดตามสถานการณ์ของเอ็นเกซองอยู่ด้วยเช่นกันโดยยังมีความเป็นไปได้ว่าการย้ายทีมอาจจะเกิดขึ้นในตลาดเดือนมกราด้วยเหมือนกัน ไปดูข้อมูลมาละเออเล่นกองหน้าสูงหนึ่งร้อยแปดสิบนะแล้วก็คล้ายๆด็อกบ้าเออฝรั่งเศสแล้วก็ฝรั่งเศสมีเชื้อชาติไอวอรี่โคสต์เออประมาณอย่างนั้นนะครับผมแต่ตอนนี้เนี่ยก็เป็นดาวรุ่งนะของทีมชาติฝรั่งเศสนะครับผมก็ถือเชื้อสายฝรั่งเศสนะเอาเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูกันแล้วกันนะว่ากับน้องคนนี้นะครับผมเอ็นเกซองคนนี้เนี่ยจะมีข่าวเชื่อมโยงอะไรหรือเปล่าสุดท้ายเชลซีจะได้มาครอบครองไหมเดี๋ยวรอติดตามมาต่อไปนะครับ โอเคไปทิ้งท้ายข่าวสุดท้ายนะครับผมโอ้โหกองหลังคนนี้มันก็อยากได้นะถ้าสมมติว่าอ่ะสมมติได้เตียโกซิลบามาหนึ่งคนได้เคฮีหรือคนในรูปนะบาสโตนี่เนี่ยมาร่วมทีมน่าจะเด็ดมากๆเลยนะครับผมแต่รายงานล่าสุดเนี่ยมีการเชื่อมโยงกับฝั่งบาร์เซโลนานะสำหรับบาสโตนี่นะครับผมและเจ้าตัวเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้ว่ายังไงนะบาสโตนี่เนี่ยบอกว่า หัวข่าวกับบาร์ซ่าเนี่ยมาทำให้ผมภูมิใจนะที่เห็นข่าวเชื่อมโยงแบบนี้นั่นหมายความว่าผมเนี่ยกำลังทำผลงานได้ดีเลยแต่ความจริงเนี่ยมันเป็นศูนย์เลยนะไม่มีอะไรเลยผมเนี่ยมีความสุขมากที่อินเตอร์และผมเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรหรืออุปสรรคใดๆที่นี่ผมแทบจะไม่สนใจข่าวพวกนี้เลยด้วยซ้ำเออก็สัญญาเนี่ยจะเหลือจนถึงปี สองพัน ยี่สิบแปด นะกับกองหลังวัยยี่สิบหก ปีรายนี้นะครับผมสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบนะก็ดูดิโปรไฟล์ได้หมดเลยโปรไฟล์ได้หมดเลยนะครับผมถ้าได้มาก็น่าจะเด็ดด้วยเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูกันแล้วกันนะว่าสุดท้ายบาสโตนี่เนี่ยกับสัญญาที่เหลือสองปีเนี่ยฝั่งของอินเตอร์จะตัดใจขายหรือเปล่าหรือว่าตัวนักเตะเนี่ยอยากจะย้ายไหมและเชลซีจะมีพัวพันอะไรกับน้องคนนี้ด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวรอดูติดต่อไปแล้วกันนะครับผมอ่ะโอเคแล้วนั่นนะก็เป็นทั้งหมดของ bordinmee เรื่องเล่าในวันนี้นะคิดเห็นข่าววันนี้นะครับผมอ่ะคิดว่ามาเลสกาจะได้เป็นตัวตายตัวแทนของฝั่งเป๊ป กวาร์ดิโอลาหรือเปล่าลองแชร์มาดูนะแล้วก็อ่ะใครๆดูฟอร์มของเอ็นเกซองมั่งนะเป็นยังไงบ้างในลีกเดอร์นะครับผมต้องดูลึกมากเลยนะอ่ะรอดูกันว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะกับเอ็นเกซองนะครับผมส่วนฝั่งเทอร์รี่นะครับผมบอกว่าอยากให้เตียโก้ซิลวากลับมาร่วมทีมนะใครอยากได้มั่งก็ลองแชร์มาดูแล้วกันนะคิดเห็นคลิปวันนี้ทิ้งคอมเมนต์ได้เหมือนเดิมนะคอมเมนต์แล้วตอบคอมเมนต์ทุกคนอยู่เหมือนเดิมนะครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ